สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม มกรานะครับผมสิมาฟังแนวทางเด็ดๆจากเจ๊วรรณ ฝันเห็นตัวไหนนะครับผมสิถามเจ๊วรรณให้นะครับ ครับผมไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้ มาเมือง เจ๊วรรณหยิบตัวใดนะครับผม
เจ๊วัน ความฝันเจ๊วันบ่
ครับผม
มันจะลงมือแรกมันตื่นกันนะ
มาฟังไปนำกันนะครับ ถ้าถามเสี่ยเอกเสี่ยเอกก็มัก ก็ได้ฝัน ว่าได้ขี่รถแม่คู่เนาะก็เป็นตัวเลขแปดสี่นะครับผม ตัวเลขที่ชอบก็คือเจ็ดเก้า ครับ
ไปจะลง
บ่หลายตัวนะครับผม นี่ก็มาเมืองลอตเตอรี่ไปนำกันนะครับเด้อ
มื้อเช้าฝันค่ะ เพิ่นก็เอาไปเสี่ยง เพิ่นก็พา เอฟ ซี เพิ่นก็เอาไปเสี่ยงเลขเลขกัน
ครับ
ต่างประเทศออกสามเก้าเก้ากับเก้าแปด
อืมเสียดายเนาะ
มันมันบอกเพิ่นอยู่
เสี่ยเอกบ่ได้ถ่ายให้เนาะ
มันบอกเพิ่นเด้อบอกในกลุ่มค่ะ
อืม
ก็สวัสดีค่ะ
เพิ่นก็เลย ก็เลยบอก เอฟซี เพิ่นเก้าเก้าหั่นค่ะ
สวัสดีครับเจวัน
ดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับเข้ามาดุนโมครับ
จ้า ไอ้อันฝันฝันว่าไปโรงเรียนเก่า คือเลขสิเป็นตัวเก่าก็บ่รู้ค่ะฝันว่าไปโรงเรียนเก่าไปกับแม่ครูว่าซั่นแม่ครูก็จะเป็นครูสอนนี่ล่ะมันก็เขียนเฮ็ดการบ้านกับหมู่อยู่
อืม
อันครูบัดนี้ครูเลยว่าอั่น เฮ็ดงานมาส่งครูให้ทันเวลาว่าซั่น ไปหมุนป่าหมุนดงกับหมู่ค่ะหมู่มีแต่หมู่รุ่นหมู่นักเรียนเรียนรุ่นเก่านำกันนี่ล่ะ บัดนี้ จั่งใดอั่นปู่เพิ่นมาส่งแม่ครูว่าซั่น
อืม
จั่งใดเต้นแม่ครูก็เต้นจ้องจ้องจ้องขึ้นพอดีค่ะเต้นเฮ็ดท่า
อืม
ยกมือขึ้นสามนิ้ว สามนั่นเนี่ยค่ะมื้อเช้าฝันมื้อเช้านะคะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาเอามือมาประกบกัน เอามือมาประกบกันเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม
เอาแล้วสี่สี่บ่แบบว่าเอาอันสี่นิ้วนะคะประกบกันว่าสี่สี่บ่
อืม
บ่แม่นปู่ว่านับเบิ่งดีๆว่าซั่น
ครับ
แล้วสามหนึ่งสามแปดติปู่ว่าซั่น บัดนี้ก็เลยเห็นคือจั่งเลข เลขเก้าน่ะลอยมาโตใหญ่ค่ะโตดำเลย
อืม
ข้างนี้ก็เก้า ข้างนี้ก็เก้าแต่หม้องกลางนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังนะคะ
อืม ครับ
ขึ้นมาข้างนี้เก้าข้างนี้ก็เก้าคือกัน
อืม
บัดนี้มันก็เลยเอาไปเว้าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังว่า สาม ยกมือสามนะคะสามสี่สี่กับเก้าเก้าอะนะ
ครับ
เลขกันต่างประเทศออกสามเก้าเก้าไม่ใช่เอก
อืมเสียดายบ่ได้ถ่ายนำมื้อเช้าเนาะ
กับสามแปด แล้วเลขล่างออกเก้าแปดไหม
โอ
อื้ ม
โอ้
ไปออก
มาทางเก้าเก้าบนเก้าล่างนี่หลี
ไปออกต่างประเทศหรือเจ๊วัน
อืม
แม่นค่ะ ออกมื้อเช้าเว้าให้เพิ่นฟังแล้ว
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาเพื่อเอาไปลงทุนเด้อค่ะมันก็ว่าบ่แม่นนั่น ก็เป็นรายวันเนาะ
ครับ
มันก็ว่าจั่งซี้ จั่งใดบัดนี้บ่รู้เนาะว่ามันสิออกจั่งอีหลีนะคะพอเว้าปุ๊บเพิ่นว่าเอ้าน้องวันนั่นฝันบ่ซั่น
แม่น
ปกติน้องวันฝันน่ะมักออกรายวันตลอดเด้ว่าซั่นเสี่ยเอกก็มักทายลงก็ได้เนาะเอกเนาะ
อืม แม่นครับก็ออกประจำ
ก็ออกอีหลี คือบัดนี้ก็บ่แน่เด้อมื้อนี้อาจสิมาเก้าหมดมื้อหมดเว็นก็ได้ค่ะ
เป็นตัวเลขรายวันนะครับบ่แม่นอั่นเลขใหญ่นะครับเนาะ ครับผม
ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฉพาะของมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็สิมีลองไปเสี่ยงเบิ่งก็คือสาม สามเก้าเนาะสามเก้าสามแปด
สามเก้าสามแปดนะครับ
ค่ะสามเก้าเก้าแล้วก็สามแปดลองเบิ่งค่ะ
ครับก็เป็นแนวทางให้นะครับเนาะ
เพิ่นเอามาประกบกันมันเลยว่าสี่สี่นะมันเลยสามสี่สี่ลงไป
อืม
โอ้เอามือมาประกบกันสองข้าง
นะ เนี่ยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็เพิ่นให้ว่าให้นับเบิ่งนับเบิ่งดีๆว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ข้างนี้เพิ่นยกสามแต่ว่าข้างนี้เพิ่นยกจั่งซี้บัดนี้เพิ่นเอา
อืม อืม อืม
อืม
มาประกบกันจั่งซี้
ครับ
ครับ
เห็นว่านับเบิ่งว่าซั่น
อืม
แต่ว่าในในฝันที่ฝันต่องวดฝันว่าแม่ครูเขียนอันให้นะคือเลขหกสองหกสองแล้วมันยังมีจุดสามแปดอยู่เด้เสี่ยเอก
อืม
นั่นล่ะมันก็คือสิมาแต่โตเก่าแท้เลขกันเนาะบ่แน่เนาะเก้าสองปู่อาจสิกลับหัวลงเป็นหกสองเพราะว่าทะเบียนรถเสี่ยเอกก็หกสอง
บ่แน่ครับ อืม
ทะเบียนรถน้องหญิงก็หกสองแล้วก็คันของอันแม่ครูก็หนึ่งหกแปดสี่เนาะก็ตัวเดียวกันเนาะก็หก
แม่นครับ
ก็ในหันหกสี่หกสี่หกสองนี่แหละค่ะ
หกแปดสี่
ครับ
แล้วเมื่อนั้นผู้ที่เฮ็ดถุงถุงผ้าอันเป็นพระสังกัจจายมาให้มามาถวายปู่น่ะค่ะ
ครับ
งวดตรงหันเพิ่นเฮ็ดมาเก้าสิบแปดใบ
เก้าสิบ
แล้ว
เมื่อ
แปดใบ
บัดนี้
เมื่อเมื่อกี้มันมีส่วนปัจจุบัน
ปู่ก็เลยบอกว่าเฮ็ดมาหยังเก้าสิบแปดคือบ่เฮ็ดมาเก้าสิบห้า
อืม
อืม
ก็บอกส่วนตัวเนาะค่ะเนาะก็เจ๊แตงโมมีแต่คลิปเจ๊แตงโมล่ะที่ได้ถ่าย
ครับ
แล้วบัดนี้มื้อวานนี้มันก็เลยถามถามว่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรูปประตูโค้งบัดนี้ค่ะเพิ่นสิสลักเป็นประตูโค้งเพิ่นเลยถามว่าให้มาถามปู่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดจักใบปู่ก็เลยบอกว่าประตูโค้งนี่ให้สลักข้างๆข้างๆเสาน่ะว่าสี่หก
อืม อืม
อันสี่หกนี่มันก็จัดแล้วนี่นะคะพอดีลอตเตอรี่เพิ่นมาขายพอดีท่านเนี่ยมีผู้ใดหยิบไปสี่หกหกสี่
สี่หก สี่หกหกสี่นะครับพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี
นี่ค่ะสี่หกหกสี่
ประตูโค้งรุ่นสี่หกกันบ่กี่วัน
แม่นค่ะประตูโค้งให้ให้ขึ้นว่าสี่หก
ครับผม
แต่อย่าลืมว่าเก้าเก้าสี่
โอเควันหยิบไปแล้ว
เก้าสี่กับหก
ครับ
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ซึ่งฝันมาแล้วก็ไม่หยิบลอตเตอรี่นะครับเด้อนะเกวันสู้มาดูครับเด้อครับเด้อ
ค่ะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะค่ะอย่าลืม
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับเด้อนี่
ก็อยู่ในทะเบียนรถเสี่ยเอกเนาะสองสี่หก
ครับผม
สองสี่หกแค่นี้
ครับ
แต่ว่ามันก็ตามเลขตัวเก่าไว้อยู่ด้วยค่ะ
ครับ
ก็คือเก้าศูนย์
อืมเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์ค่ะเสี่ยเอก
เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ
อันนี้เป็นเลข
ค่ะ
มึงนะครับเด้อ
ทะเบียนเก่ามากี่วัน
ค่ะทะเบียนเก่าปู่บอกว่าเอารถเสี่ยเอกไปเติมน้ำมัน
ครับผม
อืม
ไปกลับได้
ไปกลับได้นะครับ
ค่ะกับทะเบียนรถก็คือหกสองสี่หนึ่งแต่ทะเบียนขั้นเก่าก็เป็นศูนย์ห้าศูนย์เก้า
หกสองสี่หนึ่ง อืม
ก็บ่แน่ว่าไปกลับอาจสิเป็นศูนย์แม่นบ่
ครับ
เมื่อนี้กูก็บอกเสี่ยเอกไปส่ง เอฟ ซี อยู่ต่างจังหวัดอยู่
นั่นล่ะค่ะ
กี่วัน
อืม
ให้เอารถให้เอารถไป
เนี่ยแนวทาง
ครับ
ถามเสี่ยเอกว่าไปได้บ่หันไปกลับได้แสดงว่าได้
อืม
อืม หกสองกับสี่หนึ่งนะครับเด้อ
นั่นล่ะค่ะ ให้มาถามเสี่ยเอกเบิ่งว่าไปได้บ่ไปกลับได้เด้อค่ะเด้อรถเสี่ยเอก
ครับ
ไปเติมน้ำมันให้ไปเติมน้ำมันจักบาทเก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ดบาท
เก้าสิบเจ็ดบาท
หันเก้าสิบเจ็ดเติมบ่ได้ให้เติมสำรองก็คือเก้าสี่
ครับ
อืม
แต่ให้เอารถเสี่ยเอกไป
ครับ
ไปกลับได้จะ เก้าสี่ก็เป็นหกสี่ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
อืมได้ครับผม
ครับ
เพราะว่าปู่บอกเก้าสองว่าเลขตัวเก้าอาจจะเป็นหกสอง เอฟ ซี ลืมนะคะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
ว่าจะซื้อไว้หลายก็คือหกสองเก้าสี่เจ็ดสอง
อืม
แก้วน้อย
อันมันมักก็คือปู่บอกเมื่อวานนี่ว่า
กาแฟกาแฟ
อีนางกองกอยอย่าเอามาหลายบ่ได้จังใดไปหยิบมาตั้งหลายหยิบมาหลายคักหลายเนี่ยเอาไว้อั่นอย่าเอาอย่าเอาหลายกันผู้ว่าเนี่ยค่ะเอามาหลายคักหลายจงไว้ผู้อื่นเขาถือนำแน่พ่อบ่ได้ว่าบ่ถือเลยล่ะเอามาหลายน่ะมันก็มันถือกก็เอาแบ่งผู้อื่นเขานำแน่เอาไว้ผู้อื่นเขาถือนำแน่
อืม
เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองหั่นน่ะว่าซั่นปู่ว่า
อยู่บ่ค่ะเจ๊วัน อืม
ครับ
ก็ว่าก็ไปหยิบมาอีหลีค่ะเจ็ดสองไปคืนเงินกันเลยว่าเอาเจ็ดสองนี่ล่ะเสียเอกันดอก
อืม
มักเจ็ดสองเพราะหยังค่ะปู่บอกว่ามื้อนั้นก็พอดีแม่อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะเนาะปู่ก็ให้เพิ่นค่าเครื่องบิน
ค่าเครื่องบินนะครับ
ค่าเครื่องบินเนี่ยคืออันจำได้บ่คำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อคือปู่ท่านได้บอกเลขตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
บาดนี้ผู้แม่เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นมาว่าจำได้จ้ะปู่ประตูโค้งเจ็ดสิบสองว่าซั่นค่ะ
อืม
อันนี้ปู่ท่านได้บอกเลยค่ะ
ประตู
อืม
แล้ว
โค้งเจ็ดสิบสอง
แล้วตอนนั้นว่าก็บ่ทันได้ทักหาเพิ่นเพิ่นก็โทรมาในขณะนั้นพอดีเพิ่นก็เลยบอกปู่เลยบอกเพิ่นว่าจำได้ไหมคำมั่นสัญญาถึงเวลาแล้วนะลูกว่าซั่น
อืม อืม
ที่สิได้สร้างที่สัญญากับพ่อว่าสิเป็นเจ้าภาพประตูโค้งเนาะค่ะเนาะ
อืม
บาดนี้จำได้จำได้จ้ะปู่แม่เล่าให้ฟังสิค่ะจำรู้ไหมว่าพ่อจะให้ตัวไหนรู้จ้ะปู่เจ็ดสองใช่ไหมว่าซั่นปู่ท่าน
อืม
อืม
ได้เว้าอยู่เพิ่นบอกว่าน่านะว่าเห็นไหมถึงเวลาที่จะได้สร้างเพราะว่าแม่เพิ่นซื้อมาสามงวดเพิ่นขนาดว่าเราส่งไปให้เพิ่นตรงๆเพิ่นบ่ถือค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าปู่บอกว่ายังไม่ถึงเวลาคิวของเจ้าของก็บ่ได้
อืม อืม
รอบนี้ถึงคิวตัวเองรอบนี้ถึงคิวแม่เพิ่นสิได้เป็นเจ้าภาพไง
อืม
สัญญากับพ่อเด้อว่าสิเป็นเจ้าภาพไง
ครับ
สัญญาจะปู่นั่นซื้อมาสามงวดไม่ถูกก็มันไม่ยังไม่ถึงเวลาไงลูกกูว่า
อืม
ตอนนี้คือถึงเวลาแล้วถึงรอบแล้ว
อืม
ปกตินี่เห็นบ่ค่ะสิเอกตอนเฮาไปเที่ยวตอนเฮาไปเฮ็ดเบิ่งงานให้ปู่
ครับ ครับ
บ่คิดว่าแม่เพิ่นสิโทรมาเพิ่นโทรมากลางทางกันพอดีเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยให้แม่ครูได้พักผ่อนบ่ได้ตั้งใจว่าสิไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เอ้าไปพักผ่อนเพิ่นก็ออกค่าใช้จ่ายให้เนาะค่ะแล้วมื้อนั้นก็อยู่เทิงหอพอดีปู่กำลังสิลงค่ะเพิ่นก็เลยว่ากำลังสิไหว้ปู่แล้วเพิ่นได้ได้โทรมาโทรมาพอดีค่ะก็เป็นเรื่องบังเอิญนั่นล่ะค่ะ
อย่างบังเอิญ
สังเกตค่ะ
ก็ ปู่เพิ่นจะเว้าเรื่องนี้ล่ะตัวเลขตัวนี้ล่ะอย่าลืมเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมัก
นากน้อยกำลังย่างมา ตัวใด
นี่ยังย่างอยู่เด้เจ๊แตงโม
อืม
หนักหน่อยได้ลงหอแล้วครับ
ปูบอกตัวใดครับ ปูบอกตัวใด
เก้าสี่
เก้าสี่นะครับผม
อืม
นี่เจ๊สวนกับย่างนี่
อืมปูบอกเก้าสี่เจวัน
ค่ะ
นี่
นากน้อยกระซิบ
โอ้เก่านี่เก่าเสียมเลย
เก้าสี่ค่ะ
นี่นักน้อยได้ยังนี่สี่เก้าห้าหนึ่งเก้าสี่
กูแฮ่งเว้าอยู่
นี่สี่เก้าหน้า
<laughs> จัดไหมครับ
เก้าสี่หลังเลยนี่
จัดเลยครับผม หนักหน่อย
เออ
มีใบเดียวพร้อมเนี่ย
จัดเลยนะครับเด้อ
ใบเดียวเอาแล้ว
ครับ
แต่ของวันน่ะเต็มกระเป๋าปู่บอกว่าอย่าอย่าเอาหลายหลายให้ผู้อื่นเพิ่นเอานำแหน่สินะคะก็เลยบ่ทันได้เอาหลาย
ก็มาแนวทางมานำกันนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ
ให้ผู้อื่นเอานำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าวันหยิบมาหลายแล้วนี่มีอีกอยู่นี่เก้า
สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ